ไป มุ่งหน้าไปช่องเย็น ตอนนี้เราออกมาประมาณ 6:30 นะครับ อาจจะสายไปนิดนึง แต่เราอยากเห็นถนนหนทางไง ว่ามันเป็นเรื่องไร เขาเปิด6 โมง ป้าย ให้ขึ้นตรงนี้ ไม่ได้เปิดตลอด เปิด6 โมงเช้า จนถึง6 โมงเย็น ขี่ไปอีก24 กิโล ถึงช่องเย็น 28อ่ะ อ๋อ ฟ้าเริ่มออกแล้ว 6:30 ฟ้าเปิด เคียงโสมากวานนี้ นี่น่าจะตรงน้ำไหล ผิวทางเลยเสีย19 กิโลช่องเย็น นี่ระหว่างเนินชมกระทิง จุดชมวิวขุนน้ำเย็นขับรถช้าๆขุนน้ำเย็นเนี่ยขวามือนะขากลับค่อยแวะ ลานกางเต็นท์อ๋อกางเต็นท์ได้นี่ แต่เขาบอกว่ามันเต็มแล้วไง ช่องเย็นอีก3 กิโลเมตร อ๋อถึงแล้วเหรอ ช่องเย็น0 กิโลงั้นไม่ต้องแซงหรอก ถึงกันแล้วช่องเย็น0 กิโลฟ้า ต้องเดินไปไหน ลงก่อน <laughs> แล้วก็เข็นด้วย <laughs> ลงแล้วก็ดึงด้วยนะ <laughs> เออ ลงแล้วก็ดึง นั่นน่ะ
น้ำขวดบักไงนะครับ
พักที่ไหน
เดี๋ยวขึ้นไปนู่นกับปะล่ะ
ลูกพี่ จัดเต็มเลยลูกพี่เขา
ร้อน
รถใหญ่
ถ้ามาตอนกลางคืนนะ ถ้ามาตอนกลางคืนคือคงไม่อยากกางแล้วนะ เหมือนเราอะถ้ามาถึงค่ำแล้วอะ
ก็โยนโยน
ก็จะกางเส้น <laughs> กับโยนกางแค่นี้พอกู
ขึ้นเรื่องก่อนบ่
ไปดิ
ก็คือแบบมาถึงปุ๊บโยนเลย
ช่องเย็น
ให้จบเลย
ไปขึ้นไปข้างบนก่อนก็ได้ไป จุดชมวิวภูสวรรค์ กุญแจรถมาอย่างเนี้ย อ๋อ มันเป็นสีตัวนี้
ที่นี่
เป็นสายทาน
เห็นไหมพี่ ฮะ เห็นชัดไหมฮะ ใช่นะครับ ครับ ตรงผม
อันนี้ช่องเย็น ช่องเย็นตามจริงก็ อาหารการกินนะ มีร้านค้าอยู่ เดินมาเมื่อกี้ เดี๋ยวไปดูกัน ถ้าใครไม่ได้เตรียมมา จุดล้างภาชนะ มีร้านค้านะ มาม่า มีมาม่า แซนด์วิช ลูกชิ้น มีมาม่า ลูกชิ้น แซนด์วิช ช่องเย็น
จัดมาม่าเลยปะล่ะ
นะ
มาม่าก็ยิงยาวเลย มาเร็วมาเร็ว มาม่า
วันนี้เรา
มีน้ำร้อนไหมคะ
ต้องเดินทางกันอีกไกลนะครับวันนี้ เดี๋ยว กินง่ายๆไปก่อน <laughs> ไม่ทำแล้วกับข้าว
พออย่าไปหาทำ
<laughs> ต้องล้างจานอีก อันนี้ก็เดี๋ยวอุดหนุนพี่เขาหน่อยนะ
อันนี้ไข่ต้ม นี่ไข่ต้มมาม่าคนละ
อันนี้ที่ช่องเย็น มีขายอยู่
เอาอะไร
เอามาม่าอันหมูสับ
หมูสับ หมูสับ นี่นะโอเคไข่ต้ม3 ฟอง
คนละฟอง
คนละฟอง
หมู
หมูเอาไหม ข้าวเหนียว ห่อเท่าไหร่คะ
30 บาท
อันนี้30เอาไป2 ห่อพอ ทั้งหมดเนี่ยค่ะ อันนี้3นี่แล้วก็นี่ เท่าไหร่คะ มาม่าเท่าไหร่คะ
75
75
อันนี้80
ไข่
95
เท่าไหร่คะ
ไข่ 20
ไข่20มาม่าเท่าไหร่คะ
75 3ห่อ
3 75อ๋อ25 75 95บวก
บวก 10
60 เป็นเท่าไหร่155
ไปเปล่าให้เปลี่ยนใจที อันนี้ใส่น้ำร้อนไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะกระเป๋าตังค์อยู่ใส่
ครับผม นี่
กระเป๋าตังค์อยู่ในกระเป๋านี่155
150ถูกกว่า <laughs> ถูกกว่าไปทำกินเอง
นั่งเล่น
นี่ไงที่นั่ง น้ำเราก็มีแล้ว
155บาท ตอนเช้า ก็ ประหยัดแก๊ส ประหยัดค่าแรงไปล้างจาน
ผมจะบอกว่าผมซื้อแก๊สมาอีก3 อัน
แล้ว <laughs> ว่าแล้วเต็มอะไร <laughs> ทำไมมันถึงเยอะ ประหยัดแก๊สไม่ต้องล้างจานอีก
มีหม้อด้วยนะตรงนั้นนะมีหม้อมีอะไร
ไม่เสียเวลา
มีมาทั้งหมดอะ
ไม่เสียเวลากลับไปทำกินไปถึงเก็บของอาบน้ำเก็บของแล้วก็
คุณตาตาตา
เอาเลย
เท่าไหร่คะ 30 บาท
เก็บของแล้วก็เดินทางเลยเป้าหมายต่อไปเราคือไป
แล้วนั่นคืออะไร
จะต้องไปพะเยานะครับ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูใช่ไหม30ใช่ไหมคะ
เท่าไหร่ครับอันเนี้ย
นี่ก็ที่ช่องเย็นก็กางเต็นท์กัน ไม่เยอะนะเมื่อตอนเย็นเรามาบอกว่าเต็มหมดแล้ว ห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นนู่นห้องน้ำ ตรงนี้ก็มีใช่ไหมครับ อ๋อ ครับผม
มันจะเฉาก่อน
ไหน เฮ้ย
เอาเลยนะเอาน้ำอะไรยัดใส่ถังเอาไว้ข้างหลังกิน
ไข่ยังไงวะไข่ มัน
ไหนได้
ไม่แตกหรอกพี่มันไม่ได้เขย่าขนาดนั้น
แต่มันต้องอย่าให้มันหลวมอ่ะอย่าให้มันกลิ้งอ่ะ
ใช่ไง กระดาษไงเอากระดาษ
กระดาษใช่ไหม
ไม่ก็กระดาษรองมันไง
กระดาษอยู่ในลัง
อ๋อ ใครอยู่มาตามมานำมีคนอันซอยเบรกไง แต่อยากหัวแต่อันขี่อันรถมอไซค์มานะ จะกลับไปเอาปะล่ะ
แต่ละคน
คือนอนแบบ ตื่นประมาณ เยอะ
รู้สึกอยู่รู้สึกว่ามันแบบจุกจิกจุกจิกจุกจิกอยู่
ไม่ไง
บ่มีหมอนนะมัน
มันไหล <laughs>
นั่นไง
ขนาดเขามีมอเขายังไหลเลย <laughs> ข้าวหนึ่งตอนแรกครัวถือดันกันไปสุดอะไรเลยข้าวหนึ่งลงมาบางศอก
ก็เจ้าอ่ะเจ้าไม่ยอมเอาไอ้ เสื้อผ้าไงมานอนไง ค่อยก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วไม่ยอมทำ ได้อยู่ได้อยู่เป็นนะ
อย่าง
ไม่นอนอะได้แต่ว่าพอนานๆไปมันเมื่อยไง
มันเมื่อยเอาปะ ปุ่นต่อเอาเจ้า อืม มันก็น่าจะร้อนอยู่ ข้าวเหนียวใหม่
ไม่ต้อง
เนี่ย นิ่ม กินกับนี่ เดอะแบกเดอะแบก แปลแล้วเป็นเดอะแบก แบกมาทุกอย่าง มีซอสนะ บรรยากาศนะ
ตอนเช้ามา
นอนไม่ได้เลย
มันร้อน
หนาว
ร้อนมีใครเดินเดินมา
คราวนี้ผ้าห่มหัวหนูไม่มีกล่องใส่แล้วกล่องเปียก
เฮ้ย เอาวางไว้ก่อน รู้ว่ายกไม่ไหว ใช้ได้ เป็นมื้อเช้าที่ใช้ได้นะ
อยู่หันบ่ค่อยมีนะยังมื้อเช้ามาแห้งแล้วข้อยเลยปักผ้ามาปูไว้
ล้างมือ ถาม
เราไปดูห้องน้ำตรงนู้นก่อน
นี่ไง ฝาก กับร้านค้านี่
พี่ครับ พี่ครับ มีที่ทิ้งขยะตรงไหนบ้างครับ
ฝากทิ้งได้ค่ะ ว่ามันต้องไปทิ้งข้างล่างเลยพี่
อ๋อ ขอบคุณมากครับ ขยะต้องนำกลับทุกครั้งนะครับ เมื่อกี้เราอุดหนุนร้านพี่เขา พี่เขาบอกฝากทิ้งได้ ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ว่าจะอยู่ต่อที่นี่ว่าเดี๋ยวไปต่อไปเก็บแต้มกับเก็บบัตตา นี่ก็กลับกันหมดแล้ว
มีห้องน้ำสองห้อง มีห้องน้ำอยู่สองห้องนะห้องผู้ชายฝั่งนี้ เป็นแบบฝักบัวแล้วก็ นี่ก็ นั่งยอง มีฝักบัวมีแบบตักก็มี สุดเมืองกำแพง สุดแดนช่องเย็น ที่จอดรถ
เดี๋ยวก็ทะลุหรอกโยก
โอ้ยโอ้ย
ไปนอกเลย
อย่า
เดี๋ยวทะลุไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไป เรียบร้อย